สตชนะครับก็ ได้ ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นทางตำรวจนะครับหลายหน่วยงานของภาครัฐเนี่ยนะครับไปร่วมประชุมกันเพื่อวางแนวทางในเรื่องการ นะครับสอบสวนกลางมีหน่วยงานของปปปนะครับเข้าไปร่วมนะครับก็ตอนนี้ยังไม่ได้รายละเอียดเพิ่มเติมมา
เลยเนี่ยอันเดียวกันเลยใช่ไหม
เหมือนคล้ายๆกันเลยนะครับแล้วก็มาเพิ่มเติม
ต้องสอบใหม่หรือว่าสำนวนมาประกอบครับ
ไม่ต้องสอบใหม่นะครับเรามาต่อยอดเพิ่มเติมให้มีความสมบูรณ์มากขึ้น
ใช้สำนวนเดียวกัน
ใช่เราแค่ต้องมาดูรายละเอียดมากขึ้นต้องยอมรับนะสิบวัน สิบวันสิบวันที่ผ่านมาเราทำงานเร็วมากไม่ว่าจะเป็นทางชุดของสตชตำรวจภูธรภาคเจ็ดกองปราบนะครับเราสามารถจับกุมตัวคนร้ายได้วิสามัญนะครับแล้วก็ตำรวจที่เกี่ยวข้องที่ช่วยเหลือ รวบรวมทำลายพยานหลักฐานและประชาชนที่เข้าไปเป็นส่วนรวมทุกวันนี้เรามาถึง ตำรวจที่ยังเหลืออยู่ที่เราเชื่อว่าน่าจะเข้าข่ายเป็นความผิดของภาคเจ็ดไหมนะครับก็อยากให้ประชาชนเนี่ยนะครับก็ให้กำลังใจพวกเรานะครับเพราะพวกเราตั้งแต่วันเกิดเหตุจนถึงวันนี้เราไม่ได้พักนะครับแล้วยังทำอย่างต่อเนื่องอยากให้ความ ชัดเจนข้อที่จริงมันเกิดขึ้นนะครับแล้วก็จะนำเรียนพี่น้องประชาชน
มีแนวโน้มจากการใครไว้เป็นพยานบ้างไหมครับ
ยัง
มีการปรึกษากับทางอัยการหรือว่าทางผู้พิพากษา ตรงนี้เราได้มีการไปพูดคุยหรือยังครับ
วันนี้วันนี้เราเริ่มดำเนินการแล้วนะครับก็อยู่ระหว่างขั้นตอนในการดำเนินการกับทางอัยการมาเป็นที่ปรึกษาของเรา
แปลว่ามีการพูดคุยกันแล้วใช่ไหมครับว่ากรอบหนึ่งห้าเจ็ดมันแค่ไหนยังไง
วันนี้ ครับวันนี้ฮะก็คงอาจจะมีอัยการมาเป็นที่ปรึกษานะครับมีระเบียบของทางอัยการมันเป็นที่ปรึกษาในคดีสัปดาห์หน้า
แต่ยังไม่มีการฟันลงไปใช่ไหมครับว่าขอบเขตมันจะสักแค่ไหนยังไง
ยังตอนนี้อยู่ขั้นตอนของการสืบสวนสอบสวนพอได้รายละเอียดมากพอสมควรเนี่ยนะครับเราคงจะมีเรื่องที่ต้องหารือกับทางหน่วยงานอื่นนะครับให้มาช่วยดูรายละเอียดมาก
สัปดาห์หน้าที่บอกว่ามีความชัดเจนเนี่ยสัปดาห์หน้าเท่ากับว่าอาจจะมีการออกหมายเรียกหรือหมายจับบุคคลใดที่เกี่ยวข้องหนึ่งห้าเจ็ดให้การเท็จอย่างนั้นเลยไหมครับ
ใช่ ถ้าเราดูว่าใครเกี่ยวข้องนะครับใครน่าจะผิดแล้วสัปดาห์หน้าคงมีความคืบหน้าเพราะผู้จัดการเขาเร่งทุกวันนะครับแล้วก็ให้รวดเร็วที่สุด ตอนนี้ขอขอประชาชนขอพี่น้องประชาชนขอสื่อมวลชนให้ให้เวลาเราทำงานนิดนะให้เวลาเราได้ ดูพยานหลักฐานให้มันละเอียดรอบคอบนะครับก็เพื่อประโยชน์ของคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
แสดงว่าระบุชัดเจนเลยใครเป็นใครสัปดาห์หน้าน่าจะรู้ชัดเจนเลยใช่ไหม
ใช่ คิดว่าคาดว่าสัปดาห์หน้าอย่างเดียวนะครับให้เวลาเราทำงานนิดนึง
หนึ่งห้าเจ็ด
เบื้องต้นเนี่ยเรายังไม่ได้ ดำเนินการกับใครเพิ่มเติมอยู่ระหว่างสืบสวนตรวจสอบรายละเอียดให้มัน
แล้วจะหกหกคนที่ถูกถูกดำเนินการไปแล้วที่ถูกแจ้ง
ที่ถูกไปแล้ว
ที่อยู่ในเรือนจ
ข้อหาที่ที่ช่วยกำนันนะครับ
อ๋อครับ
อันนั้นไม่คือไม่ไม่เปลี่ยนแปลงอะไรถูกไหมครับ
ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร
อันนั้นคือข้อหาเดิมเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเดี๋ยวเราก็มานำมาฝากขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพโอนมาที่ศาลทุจริตกลาง
ครับ
ำ สิบสามคนนี่คือเท่ากับต้องสืบใหม่สอบใหม่หมดเลยไหมฮะ
ไม่ไม่ไม่เรามา ส่งรายละเอียดจาก ที่เดิมซึ่งเราทำงานร่วมกับทางภาคเจ็ดกับสตชอยู่แล้วนะครับเราก็มาดูความสมบูรณ์ให้มากขึ้นแล้วก็เก็บพยานหลักฐานรายละเอียดที่เหลือให้มันสมบูรณ์มากขึ้น
เรื่อง
ดูแล้วพฤติการเป็นความผิดปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ผู้จัดการสอบสวนกลางนะครับทาง ทางตลนะครับให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะครับเราต้องดำเนินคดีทุกคนอย่างตรงไปตรงมาครับแล้วก็ท่านผู้จัดการเนี่ยเน้นย้ำฝ่ายสอบสวนฝ่ายสืบสวนเจ้าหน้าที่ทุกคนให้เรื่องนี้ปรากฏให้ดูให้เร็วที่สุดผมคาดว่าน่าจะเป็นสัปดาห์หน้าคงจะให้ข้อมูลความคืบหน้ากับพี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนได้อีกที มีอะไรเพิ่มเติมไหม
ในส่วน ในส่วนของพลเรือน
ท่านครับ
จำนวนสิบสามสิบสี่คนนะคะพี่ที่ก่อนหน้านี้มีชื่อออกมายังอยู่ในกรอบเดิมไหมคะที่อาจจะถูกแจ้งหนึ่งห้าเจ็ด
สิบสิบสิบสามคนเนี่ยนะครับเป็นเป็นบุคคลที่ประชาชนนะครับแล้วก็ตำรวจเราสงสัยว่าน่าจะมีความผิดเกี่ยวกับเรื่องปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบหรืออะไรนะครับตรงนี้เรามานำไล่เรียงใหม่เลยนะครับพยานหลักฐานทุกอย่างมานำไล่เรียงมา เรียงตัวนะครับแล้วก็ต้องนำมาพิจารณาร่วมกันนะครับอย่างที่ผมบอกไปตำรวจทุกคนไม่ว่าอยู่ในสถานการณ์อะไรยี่สิบสี่ชั่วโมงเรามีหน้าที่นะครับจับคนร้ายถ้ามีเหตุขึ้นมาจับคนร้ายหรือเปล่านะครับรักษาที่เกิดเหตุไหมช่วยเหลือคนเจ็บไหม ครับเป็นหลักการ เราเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับนี่ใช้ความเชื่อก่อนนะเชื่อว่าอย่างนั้นเราต้องดูให้ละเอียดนะครับ
หนึ่งห้าเจ็ดเรายังขาดอะไรอีกไหมครับที่จะใช้ในการออกหมายเรียกหรือหมายจับอะครับ
แต่พยาน
อ๋อตอนนี้เนี่ยมันอยู่ในช่วงของการเราดูรายละเอียดในที่เกิดเหตุนะครับดูรายละเอียด ทุกอย่างไม่ว่าเรื่องพยานหลักฐานคำให้การเป็นเท็จไหมตอนบอกนั้นเป็นยังไงอะไรยังไงหลายหลายส่วนมากนะครับเพื่อมาพิจารณาตรงนี้ส่วนหนึ่ง
ครับจากชุดทำงานของภาคเจ็ดที่ออกมาก่อนหน้านี้ว่าเตรียมดำเนินคดี หนึ่งห้าเจ็ด กับ สิบสาม ตำรวจนะครับ และแต่พอเมื่อโอนย้ายคดีมาที่กองปราบครับกลับมีการพิจารณาใหม่ช่วยตอบข้อสงสัยของสังคมนิดนึงครับพี่
ไม่ได้พิจารณาใหม่เป็นการนำพยานหลักฐานนะครับมาต่อยอดรายละเอียดให้มันสมบูรณ์มากขึ้นนะครับสิบสามคนนะครับที่ภาคเจ็ดแต่เราเนี่ยร่วมทำงานกันมาตลอดนะนะครับมันเป็นเหมือน ระวางกรอบของต้องสงสัยที่เกี่ยวเนื่องกับคดีหนึ่งห้าเจ็ดไว้นะครับ
แสดงว่า
ที่เกิดเหตุยิงไปจริงๆมันกล้องมันไม่สามารถบันทึกได้เนี่ยมันจะสามารถดำเนินคดีกับกำนันนกหรือว่าใครที่ก่อเหตุได้
เรามีประจักษ์พยานนะครับหลายปากในที่เกิด มีประจักษ์พยานมีพฤติการนะครับกล้องโดยรอบก็ยังเห็นนะครับเห็นเวลายิงเห็นอะไรนะครับ
กล้องโดยรอบเนี่ยเห็นคนที่เข้าไปดึงปลั๊กหรืออะไรไหมครับ
ไม่ขนาดนั้น ต้องตรวจสอบอยู่
เห็นเห็นว่าวันนี้มีการวางกรอบที่จะดำเนินคดีกับตำรวจที่จะเข้าข่ายหนึ่งห้าเจ็ดมันชัดลงมาหรือยังคะว่าใครที่จะ
ผมเรียนพี่น้องประชาชนแบบนี้ หลายคนสงสัยสื่อสงสัยพี่น้องประชาชนหลายคนสงสัย ว่าตำรวจไปงานเลี้ยงไปได้ไหม นะครับตำรวจไปงานเลี้ยงผมขอเรียนอย่างนี้ ตำรวจไปงานเลี้ยงก็ยังถือว่าอยู่ในสถานภาพความเป็นตำรวจ พอมีเหตุการณ์เกิดขึ้น นะครับก็เหมือนเป็นตำรวจที่ยังมีหน้าที่อยู่ตอนนั้น ต้องจับกุมคนร้ายต้องช่วยคนเจ็บต้องรักษาที่เกิดเหตุ ในเหตุการณ์วันนั้นมีหลายเหตุการณ์มาก นะครับและเป็นเรื่องเดียวกัน พยานหลักฐานชุดเดียวกันหมดเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราต้องไล่เลียงทีละคนนะครับว่าในวันนั้นเนี่ยหลังจากเกิดเหตุการณ์ขึ้นแต่ละคนทำหน้าที่อะไรทุกคนทำหน้าที่สมบูรณ์ไหม นะครับใครเป็นการป้องกันตัวเองใครช่วยเหลือคนเจ็บอะไรเงี้ยต้องไล่เรียงทุกคนแต่ละคนหนึ่งรายงานนะครับแล้วก็ต้องนำมาพิจารณาร่วมกันเพราะมันเป็นเหตุการณ์เดียวกัน
เบื้องต้นมีคนขัดแย้งกับคำให้การประมาณกี่คนครับตอนนี้
ไม่เยอะไม่เยอะ
ประมาณกี่คนก็ขัดแย้งกับคำให้การกับหลักฐาน
อันนี้มันอยู่เนื้อหาสำคัญในสำนวนนะครับก็ขอปิดไว้ก่อน
แต่ก็มีใช่ไหมครับ
มีนิดหน่อยไม่เยอะครับ
แปลว่าก็ยังไม่ไม่หมดความหวังที่อาจจะกู้ได้ใช่ไหมครับ
ผมเรียนอย่างนี้นะครับกล้องที่เกิดเหตุเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญทางคดี นะครับแต่เราอย่าลืมว่ายังมีกล้องโดยรอบในที่เกิดเหตุอีกหลายตัว เรายังมีประจักษ์พยานอีกนะครับที่สามารถบอกว่าในเหตุการณ์นั้นเกิดอะไรขึ้นนะครับเพราะนั้นแล้วในกล้องที่เกิดเหตุเนี่ย มันก็ไม่ได้ ประจักษ์พยานก็เป็นความสำคัญไม่ไม่น้อยไปกว่ากล้องในที่เกิดเหตุด้วยซ้ำเพราะนั้นเนี่ยเราไม่ตัดอะไรที่เราทำได้อะไรที่เราสามารถตรวจสอบให้ได้ชัดเจนเนี่ยเราต้องดำเนินการ
ต้องดูกล้องวงจรปิดให้ชัดเจนหรือดูหลักฐานอื่นก่อน
กล้องวงจรปิดเป็นพยานหลักฐานส่วนหนึ่งที่เราใช้ในการดำเนินคดีเรื่องนี้ เป็นพยานหลักฐานในเรื่องนี้
ทราบว่าทางพอถเนี่ยมีการเข้าไปเก็บภาพหรือว่าเก็บอุปกรณ์วงจรปิดเมื่อวานมาที่บ้านกำนันนกตอนนี้เราไปเก็บอะไรยังไงมาบ้างครับแล้วเราไปเก็บมาเพื่ออะไรยังไงบ้างครับ
เป็นเรื่องเดิมนะครับเรื่องกล้องวงจรปิดนะครับ หลังจากที่เรากู้เซิร์ฟเวอร์ได้ นะครับเมื่อวานพอถอไปก็อาจจะเป็นการไปตรวจสอบข้อมูลทางเทคนิคบางส่วนนะครับก็ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมครับ
เป็นไปได้ไหมครับที่อาจจะกู้กล้องที่มันไม่สามารถใช้การได้หรือว่าถูกปิดตั้งแต่ตอนสิบโมงเช้าอะครับ
ในในส่วนกล้องเนี่ยอย่างที่พี่น้องประชาชนเข้าใจกล้องในที่เกิดเหตุทั้งหมดสิบห้าตัว นะครับมี มีสองตัวนะครับที่ ทำงานถึงแค่เดือนสิงหา นะครับอย่างที่พี่น้องประชาชนเข้าใจอีกนะครับมีตัวหนึ่งทำงานถึงแค่สิบโมงไม่ถึง วันเวลาเกิดเหตุยังสงสัยว่า มีใครไปดึงปลั๊กนะครับ เราตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยก็ เห็นกำนันนกอยู่ตรงนั้นแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ตัดประเด็นว่าเขาจะเป็นคนดึงปลั๊กหรือว่าใครไปทำลายกล้องนะครับเพราะนี่เป็นส่วนของฝ่ายเทคนิคนะครับผู้ชำนาญการที่ต้องเข้ามา ตรวจสอบเรื่องนี้อีกทีหนึ่งนะครับที่ทำ มีใครมีสงสัยเพิ่มเติมไหม
ท่านครับตัวของผู้ต้องหาครับที่เป็นตำรวจหกนายเนี่ยจะมาอยู่ที่เรือนจำเดียวกับกำนันนกไหมฮะ
เบื้องต้นอ่านี่เป็นในส่วนของราชทัณฑ์เป็นผู้ดำเนินการ
เราเรากังวลไหมครับว่าถ้าเกิดว่าทั้งสองส่วนเนี่ยมาเจอกันมันจะมีการกลับคำให้การหรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงคำให้การบางอย่างเกิดขึ้นนะ
อันนี้เรายังไม่ได้ทราบข้อเท็จจริงแน่ชัดว่าเขาจะให้ทางตำรวจทั้งหกคนที่เป็นผู้ต้องหากับกำนันนกอยู่ในส่วนไหนนะครับอาจจะเป็นข้อหารือกับทางกรมราชทัณฑ์อีกทีหนึ่งนะครับ
ขั้นตอนการดำเนินการของตำรวจที่เกี่ยวข้องและผู้พลเรือนที่ร่วมอยู่กองปราบจะเรียกมาสอบสวนเมื่อไหร่
ก็ระหว่างนี้เราก็มีการสอบสวนเพิ่มเติมนะนะครับเราได้ส่งต่อพยานหลักฐานนะครับจาก เราเรียนอย่างนี้นะครับตั้งแต่วันแรกที่มีการเกิดเหตุตำรวจภูธรภาคเจ็ดนะครับชุดของสำนักงานตำรวจแห่งชาติตำรวจกองปราบเราทำงานร่วมกันมาตลอด วันนี้โอนสำนวนมาที่สอบสวนกลางไม่ได้เป็นการทำใหม่ นะครับเป็นการเพิ่มเติมในรายละเอียดที่เกี่ยวข้องทั้งหมดให้มีความสมบูรณ์ที่สุด
แสดงว่าจะมีเรื่องมาเพิ่มเติมสอบมาเพิ่มเติมบางคนใช่ไหม
อะไรที่เรายังสงสัยเราต้องมีการสืบสวนขยายผลเพิ่มเติมส่วนนะครับทั้งสองเรื่องไม่ว่าจะเป็นคดีฆ่าไม่ว่าจะเป็นคดีหนึ่งห้าเจ็ดนะครับตอนนี้เนี่ยเราได้ทำหนังสือไปที่ศาลทุจริตภาคเจ็ดเพื่อขอโอนนะครับโอนฝากขังมาที่ศาลทุจริตกลาง และได้ทำหนังสือไปที่กรมราชทัณฑ์นะครับเพื่อขอโอนการขังผู้ต้องหาจาก ศาลจังหวัดสมุทรสงครามมาที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพนะครับวันนี้คงเริ่มดำเนินการแล้วนะครับหลังจากนี้นะครับหารือในที่ประชุมสอบสวนและก็ฝ่ายสืบสวนเนี่ยเนื่องจากว่าเหตุการณ์เดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นคดีฆ่าใช้ หรือว่าเป็นคดีหนึ่งห้าเจ็ดนะครับ มันเป็นเรื่องเดียวกันพยานหลักฐานชุดเดียวกัน คำให้การชุดเดียวกันนะครับเราคงจะประมวลเรื่องนี้ นะครับให้เป็นเรื่องเดียวกันนะครับเพื่อประโยชน์ของการอำนวยความยุติธรรมในการพิจารณาในชั้นศาลของศาลทุจริตต่อไปตาม มันเป็น บทเดียวผิดกฎหมาย กรรมเดียวผิดกฎหมายหลายบทนะครับหรือว่าเป็นคดี หลายกรรมเกี่ยวเนื่องกันนะครับในการตั้งศาลทุจริตเนี่ยนะครับก็สามารถรวมเรื่องกันได้นะครับและก็สื่อมวลชนทุกท่านนะครับตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วนะครับทางสอบสวนกลางทางกองปราบเนี่ยก็ เราได้ประชุมคณะพนักงานสอบสวน
ตั้งแต่ช่วงเช้าได้ประชุมพนักงานสอบสวนและพนักงานสืบสวนเกี่ยวกับเรื่อง
คณะพนักงานสืบสวน นะครับเกี่ยวกับเรื่องการโอน สำนวนมาที่สอบสวนกลาง
โอนสำนวน
นะครับ
มาที่
จะเรียนพี่น้องประชาชนแบบนี้นะครับหลังจากที่มีเกิดเหตุวันที่หก
หลังจากเกิดเหตุวันที่หก
วันที่เจ็ดเนี่ย ทาง สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยก็ได้โอน คดีฆ่า นะครับมาที่สอบสวนกลางก็เนื่องจากว่า นะครับตามคำสั่งของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเมื่อปีหกหกเนี่ย นะครับก็ให้ สอบสวนกลางกองปราบ นะครับมีอำนาจสอบสวนคดีที่ผู้ต้องหาเป็นผู้มีอิทธิพลนะครับมือปืนรับจ้างหรือกลุ่มบุคคลที่ใช้อาวุธสำคัญ นะครับพอหลังจากที่ได้มีการดำเนินคดีในพื้นที่ภูธรภาคเจ็ดเกี่ยวกับเรื่องตำรวจทั้งหกนายเนี่ย ได้ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหนึ่งห้าเจ็ดนะครับมันเป็นเรื่องเดียวกันเป็นข้อเท็จจริงเดียวกันนะครับทางภาคเจ็ดก็ได้เสนอทางสตชนะครับให้โอนเรื่องหนึ่งห้าเจ็ดเนี่ยมาที่สอบสวนกลางเป็นเรื่องขั้นตอนปกตินะครับวันนี้เราก็ได้ทำการประชุม นะครับแล้วก็หารือกับฝ่ายสอบสวนก็